ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอกิ่ง
เรื่องคุณรตี มีคนจงใจทำให้คุณรตีเป็นบ้าค่ะ
ฮะ
แก แกฆ่าลูกฉัน แกฆ่าลูกฉัน
แต่ฉันเห็นกับตาตัวเองเลยนะ ว่าที่คุณแม่อาละวาดจนเสียสติเพราะเสียใจเรื่องน้องสาวของฉัน
คุณรตีอาจจะเสียใจจนสติฟั่นเฟืองจริงในตอนแรก แต่ที่เธออาการไม่ดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้ เพราะมีคนตั้งใจทำค่ะ
กิ่ง เธอแน่ใจแค่ไหน
แน่ใจที่สุดค่ะ ฉันสืบเรื่องนี้มาสักพักแล้ว จนมีหลักฐานแน่ชัด ว่ายาที่คุณรตีกิน เป็นยาที่ยิ่งทำให้เห็นภาพหลอน และกระตุ้นอาการคลุ้มคลั่ง ไม่ใช่ยารักษา
แบบนี้ แสดงว่ามีคนจงใจให้คุณแม่ไม่หาย ต้องเป็นน้าสวัยแน่ๆ เพราะน้าสวัยรับหน้าที่ดูคุณแม่อยู่ฉันจะไปบอกคุณพ่อ
ใจเย็นๆก่อนค่ะ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์
แต่นั่นแม่ของฉันนะกิ่ง
เรายังไม่รู้นะคะว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ ฉันว่าเราควรสืบให้แน่ชัดก่อน อย่าเพิ่งกระโตกกระตากให้เขารู้ตัว ถ้าเป็นคุณจะไหวจริง ก็ต้องจับให้มั่นขันให้ตาย ไม่อย่างนั้นก็ได้แค่กล่าวหาทำอะไรเธอไม่ได้นะคะ
จริงของเธอกิ่ง ขอบใจมากนะที่เตือนสติฉัน
ฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่ฝีมือคุณสวัยนะคะ คุณสวัยไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับหมอสมเกียรติ อีกอย่าง ตอนที่คุณสวัยมาอยู่ที่นี่ คุณรตีก็ไม่สบายแล้ว ให้คุณให้โทษอะไรกับใครไม่ได้อีก
แล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะ ฉันนึกไม่ออกจริงๆนะ กิ่งเชื่อไหมฉันไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ว่าจะได้เห็นแม่ดีขึ้นแบบนี้ ตอนเด็กๆฉันจำได้ว่าคุณแม่สวยแค่ไหน ตอนนี้คุณแม่กลับมาเป็นภาพในความทรงจำของฉันอีกแล้ว แม่ครับ จำอ้นได้ไหมครับ อ้นลูกแม่ไงครับ
อ้น ลูก อ้น ลูก อ้น ลูก อ้น
แม่ แม่จำอ้นได้เหรอครับ
ลูก
แม่ แม่
สาแก่ใจฉันเหลือเกินที่ได้เห็นเธอต้องเผชิญ